วันนี้มาเดินอยุธยาซิตี้พาร์คค่ะ แล้วก็มาเดินเล่นกัน ไม่ได้เดินเล่นแล้วหาเสียงด้วย แนะนำตัวขอคะแนนเสียงเบอร์2ค่ะ เบอร์2นะคะ นะคะ ดีค่ะฝากด้วยนะลูกนะ
เรื่องซ้ออยู่แล้ว
โอ้ยชื่นใจหลานชายอ๋อเหรอ
สวัสดีค่ะโตโยต้าซ้อทั้งใจนะคะ
ขอบคุณมากจ๋าประกาศทุกวันนะ ได้
เลือกทุกสมัยอยู่แล้วค่ะ
ฝาก ดี ดีค่ะ สวัสดีค่ะโชคดีนะ โชคดีนะคะโชคดีนะไปใช้สิทธิ์เลือกซ้อนนะลูก ซ้อต้องขอบคุณทุกท่านที่มาขอถ่ายรูปกับซ้อแล้วมาทักทายแบบเป็นกันเอง แบบลูกหลานพี่ป้าน้าอา และแบบเพื่อนเยอะแยะมาก มีความสุขมากนะคะ และวันนี้มีเด็กรุ่นใหม่เข้ามาหาเยอะ และบอกว่าซ้อพัฒนามาตลอด เขาแอบมองซ้อและดีใจ เห็นซ้อเขาดีใจมากค่ะ ที่ซ้อทำงานก็เห็นผลงานนะคะ เราเจอกันใหม่นะคะ วันต่อไปค่ะ มั่นใจซ้อกาเบอร์2นะคะ คนอยุธยากาคนอยุธยานะคะ